ไอ้จางมะเข้ามาฝั่งนี้จาง วัด
โย
รอก่อน
ใส่ถุงมือครับ เดี๋ยวก่อนนะ
บังไอ้ เข้ามา
ลูกปืนสองกระบอกกระสุน17นัดครับ
เคยดมไหมเนี่ย
ไม่เคย
ตำรวจเก่าไม่เคยดม
เมื่อก่อนมีแต่ใส่
ทีม38คน ครับ เอาข้างบน
ข้างล่างนี้นะ
ผมว่าเอาข้างล่างนี้ดีกว่า
ใช่ครับ
ไม่ต้องล่าง
เดี๋ยวก่อนนะ
บังไอ้ เข้ามา
ตาควายมาเมื่อวาน
คนเยอะเลย
เยอะมาก
ไม่เคยได้ยินชื่อ
โซลาร์กระสุนที่เกียรติแทนลงครับ แบบนี้เล็ก เล็กเล็ก อันหลังมาสีขาวนวลนะที่จับ2 ล้านเมตร
นะ
การที่ผู้ต้องหามีอาวุธปืนนะครับ ก็ธรรมดาครับ พอจะถูกจับกุมเนี่ยก็พยายามต่อสู้นะครับพยายามหลบหนีครับพยายามหลบหนีแต่ถ้าจวนตัวนะครับ ก็จะเอาพยายามเอาตัวรอดให้ถึงที่สุดนะครับสำหรับผู้ต้องหานะครับ ถ้ามีอาวุธก็จะใช้อาวุธครับ เพราะฉะนั้นตำรวจเราเองก็เข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดีครับ ก็มีการเตรียมความพร้อมนะครับ ในเรื่องของ ยุทธวิธีการเข้าตรวจค้นจับกุมนะครับ เครื่องป้องกันตัวนะครับ การใช้กำลังนะครับ แต่ตำรวจก็เน้นนะครับ จากเบาไปหาหนักนะครับ จากเบาไปหาหนักครับ แต่ถ้าเป็นพยานอันตรายที่ใกล้ถึงก็จะพิจารณาดูอีกทีว่าควรจะใช้กำลังให้มันเหมาะสมได้สัดส่วนยังไงครับ